ทุกคนมื้อนี้
มักลิ้นไหมอยู่ทางเตอร์ก็มีด้วยเหรอ
อาหารโปรดนะคะ
ไปแล้วบอกออกมา
ขอโทษเด้อบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง
ขึ้นพอไปแล้ว
แกงผักกูดค่ะ พี่น้องไผเคยกินแน่นอ
เอาเอาถ้วยมาตักปลาแดกไหนต้อง
เนาะ แกงผักกูดใส่เห็ดใส่ผักขาเนาะค่ะ อันนี้ก็ก้อยกุ้ง
เอานี่
บ้าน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 ๆของโปรดก็คือออมปลาซิวยายเด้อคือเก่าค่ะ
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บขนาดเลยจ้ะ
อืม
วันรวมญาติค่ะ
นี่ของแนวมัก
ยูทูบอ่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
หัวหน้าช่างตัดผมใหญ่ค่ะ
มากินแซ่บ
แห่งโคกน้องหน้าเนาะค่ะ
ประเทศลาวพู้นแล้ว
อืมค่ะ มาจ้าทุกคนมากินข้าวน้ำกันแซ่บๆเด้อ
ซอยเลย
อืมผักกับ
กินเลย
ผักกับ
หลายอย่าง
อันนี้ก็เป็นผักกาดผักกาดซอยเด้อทางอื่นเอิ้นบ่รู้ว่าหยังเนาะแต่ทางบ้านเอิ้นผักกาดซอย
ซอยคือกันละ
อืมซอยคือกันเนาะมันซอย
ไอ้ตัวมันรสกินง่าย
เนาะ
ให้มันหินขึ้นดังมันแซ่บ
อันนี้หมักดินไหมคือหมักพีกาเนาะ
เขาเพื่ออ่อนดีได้ว่ะเขาแข็ง
เรากูนี่
แซ่บๆค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
วิถีชีวิตบ้านๆมันต้องการหยังไรดอกตำหนิความสุข เหลือล้นเนาะ
แซ่บแซ่บละ
มามากินน้ำกัน
ของกูไม่น้องเออมัดหรอก
ตำบลกุดจิก
<laughs>
ไม่ถึงหน้า
มือนี่มากินข้าวพี่เด้กาฬสินธุ์ทุกมืออยู่สกลนครนครพนม มือนี่ตกกาฬสินธุ์
ดึงออกมา
อื่นตกหนองบัวลำพู
เหลือน้อยนึง
ว่ากุ้งยำเลยก็แซ่บไปก่อนเนาะยำเลยก็ได้กินชุมือดิ
กินคือชุดเฮาไปอันสะพานเนาะปองเนาะ
แหม
ในมือเดียวเท่ากันเนาะ
มากลิ้นไหม
โอ้ย
ไหม
ไปสะพานด้วยนะจำหงดีซะดีๆให้
เฮ็ดเพชรขอหันลูกโดดเจ้าผมบ้านนี้จุดติดเจ้าเนาะจุดเท่าจุมือนี่เนาะจุดรถเรื่องนี้ตอนทำไปเลี้ยงเทพธิดาตอน
กินพักนี่มึงก็น่านี่ไหม
แซ่บ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บกว่าผักกาดธรรมดาเนาะนี่เนาะผักกาดธรรมดา
แต่พันต้มก็แซ่บนี่
ตัวบเพชรสกินนี้เข้าไปหนึ่งเพชร
ปีดังเข้าติ
โอ้ย
จำปลาแดก
สูนี่แม่เป็นมาเก็บกันเอาใส่
โอ้บ่อยนะ
น้ำเปรี้ยวจากส่วนนี่เนาะ
ลงยูทูบหน่อยทุกคน
ไปคือบ่นำดูทีละหาหน่วยหนึ่งแดง
แซ่บจะแซ่บ
เนี่ย
ไอ้บัก
เอาไผกัดสู้ดู
บ่กล้าช่วย
บักนั้นใจทีละหาหน่วยมันตัวบักมันบอกเวียดนามดีๆกินแบบเนี้ย
ไล่ไล่สารนี่เนี่ย
ปลอดสารค่ะ ทุกคนปลอดสารทุกคนค่ะ
พี่เด้อพี่เด้อของแซ่บนะพี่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 
เพชรเน็ตใส่น้ำ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผู้เฒ่ามีความสุขในการกินค่ะพี่น้อง
อยู่ไก่ห่างไก่หมู่บ้าน
อืมอยู่โคกหนองนาอีหลีเด้อค่ะบ่ได้อยู่ในบ้านอยู่นาอีหลีเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ
เขาเพิ่มเติมคน
เดี๋ยวกูจะแนว
แนว
นี่ค่ะ เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นโคกหาเห็ดลงโงก
ว่ากินแล้วสิขึ้นโคกว่าซั่นมันสิแม่นอยู่บ่พี่น้อง ถ้าคนอื่นแม่นอยู่แต่สำหรับใจปูอาจจะบ่รับประกันเนาะเออคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อขอกินข้าวก่อนเด้อกับพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ